ไวยากรณ์ตำราอะกิโกะเล่มที่3-4 ตัวอย่างไวยากรณ์แรกที่จะนำเสนอก็คือประโยคคำสั่ง รูปประโยคดังนี้ค่ะ Work てください แปลว่ากรุณาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตัวอย่างประโยคก็คือ 本を読んでください กรุณาอ่านหนังสือ ต่อมาคือประโยคขอร้อง รูปประโยคก็คือ Work てくださいませんか จะคล้ายๆประโยคคำสั่งแต่จะมีคำว่าませんかเพื่อให้คู่สนทนาได้มีการปฏิเสธ ตัวอย่างこの漢字を教えてくださいませんか ช่วยสอนคันจิตัวนี้หน่อยได้ไหม ต่อมาเป็นไวยากรณ์แสดงการกระทำว่ากำลังกระทำอยู่ รูปประโยคก็คือ work ている ตัวอย่างเช่นご飯を食べている แปลว่ากำลังทานข้าวอยู่ ไวยากรณ์การเปรียบเทียบ ผู้ถามจะใช้รูปประโยคดังนี้ นามหนึ่งโต๊ะ นามสองโต๊ะ โดจิระงะ จุดๆๆกะ รูปประโยคของผู้ตอบก็คือ นามหนึ่งโนโฮงะ จุดๆๆ โดจิระโม จุดๆๆ ต่อมาไวยากรณ์การบอกเล่าประสบการณ์ รูปประโยค work ตะโคโตกะอารุ ตัวอย่างเช่น ทาเบตะโคโตกะอาริมัต แปลว่าเคยกินค่ะ ไวยากรณ์การเชิญชวนให้ลอง รูปประโยค work เตมิรุ ตัวอย่างประโยคก็คือ ทาเบเตมิมัต แปลว่า ลองกินดูสิ ไวยากรณ์การเปลี่ยนสภาพ คำคุณศัพท์อิ เปลี่ยนเป็นคุ เติมนารุ คำคุณศัพท์นะ เติมนิ บวกนารุ คำนามเติมนิ บวกนารุ ตัวอย่าง ทาไคเปลี่ยนทาคุนารุ แปลว่าแพงขึ้น ไวยากรณ์บอกความต้องการ รูปประโยค work ดิก ทาเมนิ ตัวอย่างเช่น お金持ちになるために毎日貯金していますไวยากรณ์การเกิดขึ้นของเหตุการณ์ รูปประโยคก็คือ สถานที่เดะ นาม งะ อารุ ไวยากรณ์การคาดเดา รูปประโยคก็คือ work ดิก คาโมชิเรมาเซ็น ตัวอย่างประโยค 今頃の東京は寒いかもしれません แปลว่าโตเกียวเวลานี้อาจจะหนาวแล้วก็ได้ สรุปข้อมูลจากการตอบแบบสอบถามเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากเป็นผู้หญิงค่ะ ผู้ทำแบบสอบถามกำลังศึกษาภาษาญี่ปุ่นระดับชั้นไหน ส่วนมากจะเป็นระดับชั้นม.ปลายค่ะ ผู้ตอบแบบสอบถามคิดว่าภาษาญี่ปุ่นสามารถต่อยอดในด้านใดได้บ้าง ส่วนมากจะตอบว่าความสามารถพิเศษค่ะ ไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นมีความสำคัญต่อผู้ตอบแบบสอบถามด้านใด ส่วนมากจะตอบว่าต้องการสื่อสารกับชาวต่างชาติหรือเจ้าของภาษาค่ะ ต้องการที่จะมีความรู้ไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นถึงระดับชั้นใด ผู้ตอบส่วนมากจะตอบว่าระดับ N3 ค่ะ ต่อมา ผู้ตอบแบบสอบถามมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นมากน้อยเพียงใด ส่วนมากจะตอบว่า 1 ก็คือน้อยที่สุดค่ะ ไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นมีความสำคัญต่อผู้ตอบแบบสอบถามมากเพียงใด ส่วนมากจะตอบว่าปานกลางค่ะ ศึกษาภาษาญี่ปุ่นจากทางใด Facebook กับ Twitter ส่วนมากจะตอบว่าไม่เคย ส่วน Instagram กับ TikTok ศึกษาบางครั้ง จากหัวข้อไวยากรณ์ที่เคยศึกษาไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นมีความยากมากเพียงใด ปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการศึกษาไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่น มากที่สุดก็คือความตั้งใจ ความรับผิดชอบ ความขยัน และตรงเวลาค่ะ ข้อมูลจากการสัมภาษณ์นางสาวภัควรัน ห่วงปฐมวงศ์ จากการสัมภาษณ์ได้ข้อมูลวิธีการจำไวยากรณ์ง่ายๆสำหรับเด็กมัธยมปลาย คือการย้อมสภาพแวดล้อมให้เป็นภาษาญี่ปุ่น โดยพูดคุยสื่อสารกับสังคมในแผนการเรียนให้เป็นภาษาญี่ปุ่น โดยใช้ไวยากรณ์ที่กำลังศึกษากันในชีวิตประจำวัน และอีกรูปแบบคือควรจะมองทฤษฎีให้เป็นรูปแบบของสมการ
Thank you for watching.